ไข่เจียวซาลาเปาดีกว่า เรื่องต่อไปนะครับ อากาศร้อนๆแบบนี้ฮะจะพาไปดื่มน้ำมะพร้าวน้ำหอมปั่นให้ชื่นใจ และถ้ายิ่งใส่กาแฟสดลงไปด้วยนะครับแหมถือเป็นการเริ่มต้นวันที่ดีมากๆเลยนะ กาแฟสดมะพร้าวน้ำหอมปั่นที่ดูน่าทานนี้นะครับ เป็นของร้านมาลองเดอ ตั้งอยู่ที่บ้านนาจารตำบลนาจารอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์มะพร้าวที่ใช้ปั่นมาจากราชบุรีขายดีมาก สัปดาห์หนึ่งใช้มะพร้าวอย่างน้อย 500 ลูก เรามาคุยกับพี่พรหรือคุณอาพรพันรัก เจ้าของร้านมาลองเดอที่เปิดมาได้ 9 ปีกันครับ สวัสดีครับพี่พรครับ ถามก่อนเลยว่าเมนูเด่นของร้านเนี่ยคืออะไรครับ
ที่เด่นที่สุดก็คือจะเป็นกาแฟมะพร้าวปั่นเป็นเจ้าแรกที่นาจารค่ะที่นำมะพร้าวกับกาแฟมาปั่นรวมด้วยกันค่ะ
พี่พรได้ไอเดียมาจากไหนครับ
พอดีแต่ก่อนน้องชายจะขายอยู่ที่ด่านขุนทดอะค่ะเขาก็เลยแนะนำมาลองทำแบบนี้ดูไหมเอามาเปิดที่บ้านเพราะว่าที่นาจารนะคะจะขึ้นชื่อเรื่องมะพร้าวเผาวุ้นมะพร้าวแล้วก็ไอศกรีมมะพร้าวอยู่แล้วอะค่ะแต่เราก็เอามาต่อยอดอีกทีนึงแล้วก็แบบให้ลูกค้าลองลูกค้าก็ติดใจปากต่อปากเรื่อยๆมาค่ะ
พี่พรคิดค้นสูตรมะพร้าวน้ำหอมปั่นกับกาแฟได้ยังไงครับ
ก็ปกติเป็นคนที่ชอบทานกาแฟอยู่แล้วนะคะแต่ก็คือแบบก็เอาลองมาเรื่อยๆว่าเราจะใช้แบบไหนหรือว่าเราจะตามใจลูกค้าไหมหรือมันเป็นการตอบโจทย์ของเรามากกว่าค่ะเพราะว่าแต่ละแก้วก็จะชิมทุกแก้วว่ามันอร่อยไหมแต่ตอนนี้คืออร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้แล้วแล้วแต่ลูกค้าเลยแหละค่ะ
ที่ว่าอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้เนี่ยมันคืออะไรครับ
ถ้าลูกค้าอยากกินหวานเพิ่มหวานด้วยนะคะเราเพิ่มให้ได้แต่ถ้าจะเอาสูตรทางร้านก็คือแบบถ้าชอบเข้มเราก็จะไม่ใส่เพราะว่าปกติมะพร้าวมันก็หวานอยู่แล้วอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ใส่นมให้
เมนูเด่นของร้านมีอะไรบ้างครับ
เมนูหลักก็จะมีมะพร้าวปั่นกาแฟมะพร้าวชาเขียวมะพร้าวแล้วก็โกโก้มะพร้าวค่ะ
ใครที่อยากไปลองชิมนะครับกาแฟสดมะพร้าวน้ำหอมปั่นของร้านมาลองเดอฮะก็สามารถไปชิมกันได้ตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอได้เลยนะครับ มะพร้าวยิ่งแก่ยิ่งมัน พี่กันก็เช่นกัน ยิ่งโตยิ่งอร่อย <laughs> ขายของตัวเองมาก เช่นเคยครับผมช่วงท้ายรายการของเรานะครับ ขอมอบ gift set ผลิตภัณฑ์ฮีโร่ไปให้กับร้านปุ้มกะเพราวัดใจใส่อะไรก็แดกได้ จังหวัดจันทบุรีไว้ใช้กันเลยครับ และพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับผมกับรายการทำดีรวยได้กับผมgunnapatเช่นเคยนะครับ ทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้ 8:15 เป็นต้นไปทางช่องวัน 31 วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ